คาวแล้วพี่น้อง ต้องแก้คาวแล้วครับ ครับเนี่ยอืมโอ้ย อ่า เปิดแห้งครับพี่น้อง ขออนุญาตแก้คาวนะครับนี่เป็นน้ำเก๊กฮวยครับพี่น้อง กราบสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้พบกับบ่าวจากมุมมามบ่าวจากมุมมามก็มีเมนูมานำเสนอครับมื้อนี้เป็นเมนู ซอยจุครับพี่น้อง กลับมาอีกครั้งครับกลับมาอีกที่ก็ต้องยิ่งใหญ่กว่าเก่าครับพี่น้องรอบนี้มาซอยจุครับ รอบนี้มีไมค์มาแล้วครับพี่น้องอ่าประเดิมไมค์คลิปแรกเลยครับพี่น้องเป็นซอยจุครับพี่น้อง มื้อนี้ซอยจุเฮาก็จะมีอยู่สามอย่างครับพี่น้อง อย่างแรกจะเป็นตับครับตับหวาน โอ้หวานอีหลีครับพี่น้อง อย่างต่อมาก็เป็นเนื้อครับเนี่ย เนื้อครับชิ้นใหญ่ๆครับสี่คูณแปดครับพี่น้อง อ่าต่อมาก็เป็นผ้าขี้ริ้วครับพี่น้องผ้าขี้ริ้วนี่เป็นที่เด็ดเลยครับพี่น้อง ส่วนผักเข้ามือนี่ครับก็จะมีอยู่หลายหลายอย่างครับพี่น้องอ่าอย่างแรกก็จะเป็น อ่า ผักหนอกครับผักหนอกหรือใบบัวบกครับภาษาไทยครับอันต่อมาก็เป็น ผักกาดหินครับพี่น้องผักกาดหินอ่ามันต้องตัดครับมันต้องตัดอ่า อย่างที่สามครับก็จะเป็น ต้นหอมครับต้นหอม อย่างที่สี่ก็จะเป็นผักชีหอมครับพี่น้องแล้วก็ อย่างที่ห้าครับผักพิเศษสำหรับบ่าวจักครับเป็นลูกโดดครับพี่น้อง เพื่อไว้มันบ่ฮอดครับบ่ฮอดก็ต้องใส่ลูกโดดแถมเข้าไปครับพี่น้อง อ่าเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาครับพี่น้องมาเริ่มกันเลยครับ อ่าพี่น้อง คำแรก คำแรกแหกหมานตับบานๆต้องเริ่มก่อนหมู่ครับอ่าเอาเลยเอาย่ำครับคำแรก อืม แจ่วก็เป็นแจ่วขมครับต้มเพียใส่อย่างดีครับพี่น้องอ่าคำแรก อืม อืมแจ่วขมอำลำพี่น้อง เข้ากันดีขนาดเลยพี่น้อง ต่อมาครับ อันนี้เบิ่นเบิ่นสองเบิ่นสองตอนเลยพี่น้อง บ่ฮอดครับบ่ฮอด อืม อืม เนี่ยต้องต้องลองให้มันครบทุกอย่างนะครับพี่น้อง เนี่ยคำนี้ ใส่กับผ้าขี้ริ้วครับพี่น้องใส่กับผักกาด ผักกาดหินบ้านเฮาครับ อืม เข้ากันดีพี่น้อง อืมตับ อืม หวานครับพี่น้องหวาน อืม ดังกึดกึดกึดเลยพี่น้อง อืม อืมคำนี้พี่น้อง ผ้าขี้ริ้วต้องเข้าแล้วครับ ใส่ครับ ผักหนอกบ้านเฮาครับพี่น้อง อืมครับเนี่ย ขออนุญาตบุ้มมากครับพี่น้อง อืมเนื้อครับคำนี้เนื้อ อืมเนื้อ ข้าวแล้วพี่น้อง ต้องแก้ข้าวแล้วครับ คำนี้อืมโอ้ย เปิดแห้งครับพี่น้อง ขออนุญาตแก้ข้าวนะครับนี่เป็นน้ำเก๊กฮวยครับพี่น้อง เก๊กฮวยมีฟองครับ อืม ได้เลยครับน้อง ได้ครับได้ครับ แก้ข้าวพี่น้อง มาต่อครับบัดนี้ ต่อตับหวานครับอืมคำนี้พี่น้อง เจนั่นเราจัดให้ สี่คูณแปดเลยครับพี่น้องครับเนี่ย บอกจากขึ้นอยากซอยจุ๊ครับพี่น้อง พอดีครับ ตื่นแต่เช้าตีห้าพี่น้อง ไปตลาดไปท่านเคียงเนื้อครับ เนื้อกำลังงามเลยครับพี่น้อง เลยได้มาเป็นเซ็ตซอยจุ๊พี่น้อง ถึกใจเบาจากขนาดครับพี่น้อง ก็สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับที่ยังบ่ทันได้ไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้สองของเบาจากมุมมามนะครับ ก็ฝากพี่น้องไปกดไปด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ให้เบาจากนะครับเวลาลงคลิปพี่น้องก็จะได้บ่พลาดความแซ่บไปพร้อมกับเบาจากครับพี่น้องก็อย่างคำนี้ครับ ซอยจุตับหวานพี่น้อง อืม อืมพี่น้อง โอ้เนื้อก็นุ่มดีขนาดพี่น้องบ่หยาบเลยครับพี่น้อง ไปตลาดเช้ามันก็ดีจั่งซี้แหละครับเราได้เลือกเนื้อครับ เนื้อนี่ อ่อนๆเลยครับพี่น้อง อืมผ้าขี้ริ้วครับพี่น้อง อืม ผ้าขี้ริ้วก็พลอยดีขนาดครับพี่น้องยำนี่ดังกึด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 เลยครับ อืมพี่น้องครับเนี่ย บ่าวจักก็บ่ได้มากิน ข้าวเฮ็ดคลิปนอกบ้านมาโดนแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้ออกมาในรอบหลายเดือนครับพี่น้อง อากาศก็ดีดีครับพี่น้อง ออกบ่มีแดดเลยครับ ออกครึ้มๆนิดๆอากาศเย็นดีสบายคักครับพี่น้อง ได้บรรยากาศเลยครับ กินกับซอยจุ๊โอ้บรรยากาศดีขนาด มาครับพี่น้องมา พี่น้องท่านใดครับอยากให้บ่าวจักเฮ็ดคลิปอิหยังก็ คอมเมนต์ใต้คลิปไว้ได้เลยนะครับ บ่าวจักได้ของมา บ่าวจักก็สิมาจัดให้พี่น้องครับ อืม อืมเนื้อพลอยดีขนาดพี่น้อง อืม อืมคำนี้พี่น้อง อืมฟูๆเลยครับ อืมตับพี่น้องตับ เอาเนี่ย อืม โอ้พี่น้องครับเนี่ย มิกซ์มิกซ์ครับพี่น้อง ผ้าขี้ริ้วใส่กับเนื้อครับพี่น้องเห็นเห็นกับบ่าวแจ็คบ่ครับแหมครับนี่พิเศษครับ กินทีละซองยากครับพี่น้องไม่แซ่บ อืมครับเนี่ย ก็ขอบคุณพี่น้องครับที่รับชมคลิปบ่าวแจ็คจนมาฮอดท้ายคลิปครับพี่น้อง มื้อนี้คลิปนี้ก็เดินทางมาฮอดคำสุดท้ายแล้วครับพี่น้องคำสุดท้ายก็จะพิเศษสุดเนี่ยครับพี่น้อง เนื้อที่รวมมิกซ์สามอย่างครับพี่น้องมีตับมีผ้าขี้ริ้วมีเนื้อครับพี่น้องอ่า แล้วก็ผักก็รวมครับมีผักกาดหิน ไอ้ผัก ผักหนอกครับแล้วก็ต้นหอมครับพี่น้องแถมลูกโดดมานำอีกครับพี่น้องคำสุดท้ายครับพิเศษนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ก็ ขอขอบคุณพี่น้องครับ ขอบคุณครับ